สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Stadium One เรามาที่ช็อปของ Mizuno นะครับ ข้างหน้าเหมือนมีคนกำลังแอบมอง โอ้สวัสดีครับคุณแป๊บครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณก๊อฟด้วยครับ สวัสดีนะครับ อะไรวะเดินเพ่นพ่าน สวัสดีคุณตั้มด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาทำอะไรกันเนี่ย วันนี้เรา
วันนี้เรามาเป็นวัยรุ่นซามูไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยเขาตอนนี้เราอยู่ที่ช็อป Mizuno นะ เรามางานเปิดตัวรองเท้า ชื่อรุ่นอะไรนะคุณตั้ม
Mizuno Wave Rebellion Pro แล้วก็
Low
Pro Low แล้วก็ Pro สาม
Pro Pro สามใช่ไหมมีสองรุ่นใช่ไหมเดี๋ยวจะมีพิธีการในงานเปิดตัวนะครับ เดี๋ยวเราเราเจอนักวิ่ง elite ของเราหนึ่งท่านนะ เดี๋ยวไปคุยกับเขากันดีกว่า สวัสดีครับพี่ปูครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างพี่ปู
ช่วงนี้ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวจะมีรายการฟูจิเดินทางพรุ่งนี้แล้ว
อ๋อพรุ่งเออพรุ่งนี้เป็นมิซูจิใช่ไหมพี่แล้วเอาคู่นี้ไปเลยไหมพี่หรือว่า
ใช่ครับ เอาเอาไปครับพรุ่งนี้ครับ
โอเคได้เลยเดี๋ยวขอขอส่องก่อนรองเท้า โอ้โห ตัวนี้เป็นตัว Pro สามใช่ไหมครับ
โปโลสาม
อ๋อ Pro Low ใช่ไหมโอเค ได้ครับพี่เป็นกำลังรอติดตามชมนะครับพี่ครับ โอเคครับ เนี่ย อันนี้คือนี่เป็นไง เป็นไงธีมซามูไรมาเลยนะครับ Mizuno Wave Rebellion Pro ตัวนี้เป็นตัว Pro สามนะ สวยไหมเดี๋ยวให้ทุกคนดูตัวอีกตัวหนึ่งคือเป็น Pro Low เนาะ เอ่อ stack height เขาจะสูงน้อยกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงเห็นปะเดี๋ยวสเปคเนี่ยเดี๋ยวเรารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับว่า stack height ที่มัน drop ลงมาจากตัว Pro สามเนี่ยกับตัว Pro Low เนี่ยจะสู่ step ที่เท่าไหร่นะ ตัวนี้เนาะนี่เป็นไงอันนี้บรรยากาศให้ดูสดๆร้อนๆเลยนะสำหรับหน้างานวันนี้นะครับ วันนี้ก็มีบรรดาอินฟลูเอนเซอร์หลายคนเลยนะที่เข้ามาในงานนี้นะ มางานเปิดตัวนะเดี๋ยวเรารอชมกันนะครับว่างานวันนี้จะเป็นไงบ้างนะ เดี๋ยวทุกคนได้ชมกันในคลิปนี้แน่นอนนะครับ วันนี้เราเจอพี่ๆหลายคนเลยนะนี้ คุณคุณตั้มนะครับ คุณตั้มนะ คุณตั้มเจ้าชายจอมเจ้าชู้นะ
ครับผม
เจ้า <laughs> แล้วเราก็เจอหลายคนเลยนะวันนี้ นี่เจอพี่ปอด้วยสวัสดีครับพี่ปอครับ
ฮะอะไรว่าไง
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยกันนะเดี๋ยวค่อยคุยแล้วเราเจอพี่ตังด้วยนะ พี่ตังก็มานะครับ คุณโป้งก็มา พี่ก๊อฟก็มานะครับ อยู่ฝั่งนู้นนู่นนู่นริมริมนู้นก็จะเป็นคุณแป๊บเนาะงานเริ่มแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรให้เราดูบ้างไป
เราจะมีหัวเรือใหญ่ของเราที่จะมากล่าวต้อนรับนะครับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับรองประธานบริษัทมิซูโน่เอเทคประเทศไทยจำกัดครับพี่ไข่ยุทธพุทธนาถครับ พี่ไผ่แฟนคลับเยอะมากนะครับเดี๋ยวเชิญตรงกลางเลยครับพี่ไผ่
จ้างแค่ยี่สิบนะครับ แต่ว่าได้เป็นร้อยเลยครับ
ครับ
ต้อง กล่าวต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับเอ่อเอ่อท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่สละเวลานะครับมามาในงานมิซูโน่ครั้งนี้นะครับ เดินเข้ามาก็มีแต่คนสวยๆหล่อๆนะ <laughs> หุ่นก็โอเคดีกันหมดนะฮะ เหลือแต่ผมคนเดียวนะฮะที่มันยังไม่ไปไหน ก็ต้องบอกว่าเอ่อ ครั้งนี้น่าจะเอ่อจริงๆเราจัดงานที่เป็น Rebellion Pro เนี่ยมาน่าจะครั้งนี้ครั้งที่สามนะครับจัดตั้งแต่ตั้งแต่ซีซั่นแรกก็ Rebellion Pro นะครับแล้วก็ Rebellion Pro สอง แล้วก็อันนี้เป็น Pro สามจริงๆมันคือ Pro Beta แต่จริงๆมันคือ Pro สามนะครับแต่ว่าไอ้ตัวม้าลายเนี่ยเขาเป็นกิมมิคนะครับก็ให้ออกมาก่อนก็เลยเป็น Pro Beta นะครับ เอ่อ อาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมเปลี่ยนตลอดทุกปีนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะครับผมเชื่อว่าเราทุกคนน่ะ วิ่งแต่ละครั้งอ่ะ อย่าว่าแต่เอ่อวิ่งครั้ง วิ่งห่างกันเป็นเดือนเลยเอาว่าวิ่งทุกวันเนี่ย เราใส่รองเท้าแล้วเรากำลังจะวิ่งเนี่ยเราก็คิดอยู่ตลอดว่าเราอยากให้ว่าที่วิ่งครั้งนี้ดีกว่าเมื่อวานนี้ ทุกคนคือผมเชื่ออย่างนั้นนะครับคือวิ่งทุกครั้งอ่ะทุกคนตั้งใจหมดว่าจะต้องดีกว่าครั้งที่ผ่านมานะครับในแง่ไหนก็คือในทุกๆแง่ทั้งจะวิ่งแล้วมีความสุขวิ่งแล้วเอ่อไม่เหนื่อยวิ่งแล้วสามารถวิ่งได้นานขึ้นวิ่งได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นจุดมุ่งหมายของทางมิซูโน่เหมือนกันที่ทำไมต้องพัฒนารองเท้าขึ้นมาตลอดเวลานะครับเพราะผมเชื่อว่าจริงๆอ่ะนักวิ่งที่เป็นคนวิ่งที่เป็นคนที่ชอบวิ่งเนี่ยก็ต้องการพัฒนาตัวเองขึ้นทุกๆวันทุกๆเวลาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมิซูโน่ก็เลยพยายามพัฒนาทุกๆอย่างขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนองกับความต้องการนั้นๆนะครับ เอ่อ Rebellion สามนะครับที่ออกมาครั้งนี้นะครับมันจะพ่วงแถมที่ผ่านมาคือตอน Rebellion สองเนี่ยมันจะมีแฟลชออกมาเป็น Rebellion Flash นะครับพอเป็น Rebellion สามก็จะมีติ่งห้อยออกมาก็คือเป็น Rebellion Pro Low นะครับ Pro Low เป็นยังไงไม่เป็นยังไงเดี๋ยวลองลองลองทดลองกันผมเชื่อว่า ผมก็เพิ่งใส่วันนี้วันแรกเหมือนกัน Rebellion Pro Low นะครับ ฮะแต่ว่าอย่างไอ้ Rebellion Pro Beta อย่างเงี้ยมัน Pro สามเนี่ยมันมี Beta มาแล้วมันก็เคยใส่อยู่แล้วแต่ Pro Low น่าจะวันนี้น่าจะได้ลองแล้วมีให้ลองนะครับอยากลองได้ลองหมดนะครับแล้วก็วันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณจริงๆที่เอ็นดูนะครับที่สนับสนุนนะครับมิซูโน่มาตลอดนะครับอบอุ่นมากๆนะครับที่เวลาจัดงานทีไรก็มี พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับให้ความให้เกียรติกับมิซูโน่มามาด้วยกันตลอดแล้วก็มาอย่างสีหน้ายิ้มแย้มกันทุกคนนะครับอันนี้ผมขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจจริงๆและขอให้ทุกคนสนับสนุนมิซูโน่ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
เอาละครับขอบคุณครับขอบคุณรองประธานบริษัทมิซูโน่อิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดนะครับพี่ไข่วิจิตร
ไงสำหรับอิงเลย
สำหรับอิงเนี่ยถ้าใครที่เคยลอง Rebellion Pro หนึ่ง กับ Rebellion Pro สอง มาก่อนแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่า Rebellion Pro สาม จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ที่แบบ
Non-stop อ่ะ
เออ
non-stop แบบ
ขาแรงเลย
เออขาแรง
แบบพี่ปูเลย
พี่ปูโอ้
พี่ไอก็ใส่ได้ พี่ไอใส่ได้ถูกไหม
ผมผมบอก ต้องบอกว่าทั้งทั้งห้องนี้เลยดีกว่าทั้งห้องนี้เลยนะครับ
ครับ อืม ครับ
โปรโปรสาม
ครับผม
นะครับ หรือว่าคนที่ต้องการตัวที่มันประหยัดแรง ตัวเนี้ยผมว่าประหยัดแรง
ได้มากกว่า
คือโฟมมันช่วยโฟมมันปริมาณเยอะโฟมมันเลยช่วยในการวิ่ง
ครับ อืม
ได้ดีมาก
ต่อให้มีน้ำหนักที่หนักกว่าตัวโปโล แต่มันส่งแรงได้มากกว่า
ๆ ใช่
มันถูกการชดเชยตรงนี้มันเลยไม่กลายเป็นภาระ
ใช่เพราะโฟมมันเยอะ
ถูกไหมพี่แจ๊ค
ใช่ใช่คือผมผมค่อนข้างมั่นใจว่า
ครับ
Mizuno เนี่ยมีรองเท้าแข่งที่มีคุณภาพความทนทานอ่ะสูงมาก
อืมเกินพันกิโลแน่ๆแหละ
อืม
หลายพันไหม
วิ่งไม่ไหวฮะพันโล เอาว่าได้ไหม
<laughs> บางคนจะอย่างพี่แอนไง พี่แอนต้องไปวิ่ง ultra ใช่ไหมพี่แอนเนาะ
ทนมากๆ
สบายๆเลย เพราะแค่วิ่งมันก็ร้อยแล้วอ่ะ
ใช่
แต่ต้องฝึกซ้อมก่อนหน้านั้นอีกอ่ะ ผมว่ามันน่าจะแบบพัน
ใช่
up เดี๋ยวคุยกับพี่แอนอีกทีนึง
ใช่
ถูกไหมนะครับผม
แน่นอนครับ
อ่ะ ช่วงท้ายนี้ฝากอะไรเกี่ยวกับวันนี้หลายๆคนที่มาแล้วพูดถึงเขาเรียกว่า innovation ที่รวบรวมอยู่ในรองเท้าสองตัวนี้
ครับ ครับผม
ซึ่งแตกต่างแต่เหมือนกัน
อ่า
ตรงไหนครับ อธิบายหน่อยครับ อีกทีหนึ่งฝากไปเลยครับพี่ฝากไปเลย
<laughs> โอ้โอเคผมฝากขอฝากทั้งสองรุ่นนี้เลยนะครับ ทั้ง
ครับ
Rebellion Pro สาม และ Rebellion Pro Low นะครับ คือรองเท้าเนี่ย friendly กว่าเดิมเยอะ
ครับ
มากๆนะครับคือไม่ใช่รุ่นเก่าไม่ดี
ครับ
แต่ว่ารุ่นเนี้ยใส่ใส่ได้ง่ายแล้วก็สบายใช่นะครับ
พัฒนาขึ้น
แล้วก็ราคายังดีมากๆอยู่มาก ๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับอะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะ
ครับ
นะครับ รวมไปถึงสีครับ
ครับ
สีเราโอเคสวยงามมากในเวลานี้ฮะ
นะ ครับผม
นะครับเนาะโอเคยังไงขอฝากด้วยทั้ง Pro สามและ Pro Low นะครับขอขอฝากจริง ๆ ครับ Pro Low เนี่ยอยากให้ทุกท่านได้ได้ลอง
ได้ลอง
และรู้จักจริง ๆ นะครับเนาะเพราะ
ครับผม
Pro สามอ่ะมันดีอยู่แล้วตั้งแต่ Pro หนึ่ง Pro สองนะแต่ก็ยังอยากให้ลองได้ได้
ครับ
test อยู่
ครับผม
นะครับนะแต่ฝาก Pro Low ด้วยมาก ๆ จริง ๆ แล้วก็ฝาก Mizuno ครับ
ครับผม
ต้องขอฝาก Mizuno นะครับ โดยเฉพาะกลุ่ม running นะครับ
ครับ ครับผม
กลุ่ม running ที่มันยังมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
อืม อืม
นะครับ ถ้าได้เห็นก็คือทั้งสีทั้งเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมีการ
ครับ ครับ
เดินหน้าไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ อย่างชัดเจนด้วยนะครับ ผมต้องบอกว่าผมผมแม้กระทั่งผมสัมผัสหลาย ๆ อย่างมาผมรู้สึกว่าการเดินไปข้างหน้าเนี่ยชัดเจนมาก
ครับผม ครับ
นะครับ มีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะแล้วก็สีเนี่ยค่อนข้างที่จะ
อืม ครับผม
unique
อืม สีแต่ละอันเนี่ยน่าสะสมมาก
สุดๆนะ ใช่ใช่นะครับ ยังไงขอฝากทั้ง
ๆครับ
Mizuno Mizuno Running นะครับ
ครับ
แล้วก็ทุกอย่างของร้าน
ครับของมิซูโน่เลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราจะไปวิ่งลองรองเท้า Mizuno Wave Rebellion Pro สาม นะ เราได้ตัว Pro สาม มาลองในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันดูนะว่าเราจะมี feeling ไงกับรองเท้าคู่นี้บ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ หลังจากจบจากการวิ่งที่สนามศุภชลาศัยนะ ไปพร้อมกันไปเลย ก็เลยสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับหมอมิยูสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปวิ่งกันใช่ไหม ยินดีกับเบอร์รินด้วยนะ Guinness World Record ใช่ไหมยินดีด้วยนะครับโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปวิ่งด้วยกันโอเคไหมโอเค เย้ ใครที่ดูคลิปผมบ่อยๆนะก็จะเห็นว่าเราจะอยู่กับคนนี้ตลอดเวลาเนี่ยใช่ไหมครับ
โอเคเรากำลังมุ่งหน้าไปที่สนามกีฬาแห่งชาติครับ
สวัสดีครับ
สนามศุภวัชราไสย
เลยครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับวันนี้เรามาลองรองเท้า
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
Mizuno เนอะ
ครับ
มีอะไรจะบอกคนดูบ้างไหมครับว่า Mizuno ยังไงบ้างครับ
ก็ ก็จะบอกว่าก็ขอบคุณขอบคุณนะครับ ขอบคุณตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ Rebellion แรกเลยนะครับ Rebellion Pro แรกเลยนะครับ
ครับ
จนกระทั่งมาถึง Rebellion Pro สาม แล้วนะครับ ที่ที่ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะครับจากจากทุกๆท่านที่เป็นที่สนับสนุน
ครับ
Mizuno
ครับ
นะครับ แล้ววันครั้งเนี้ยครั้งเนี้ยนอกจากเป็น Pro สาม แล้วยังมี Pro Low อีกอันหนึ่งได้ใส่ Pro อะไรอยู่ครับ
อันนี้ผมได้ Pro สามมาครับได้ Pro สามใช่ครับ
อ๋อได้ใส่ Pro สามยังอ่าถ้างั้นได้ได้ลองยังครับตั้งแต่ beta
เดี๋ยวไปลองครับเดี๋ยวเดี๋ยวเออไม่ได้ลองครับ
ตั้งแต่ beta ยังไม่ลองถ้างั้นเดี๋ยวลองอันนี้ลองอันนี้แล้วว่าแล้วว่าเป็นยังไงนะครับแล้วถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวลอง
beta ไม่ได้ลองใช่ครับ ได้ครับ ได้ครับ
Pro Low อีกทีหนึ่ง
โอเค
นะครับ
ได้เลยครับโอเคเดี๋ยวเราไปวิ่งด้วยกันครับพี่
ครับผม ไปวิ่งด้วยกันครับครับผมไปนะครับครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ครั้งแรกของผมเลย คือแบบ เดี๋ยวเดี๋ยว step ต่อไปนะเดี๋ยวเราจะมา warm up ร่างกายกันก่อนที่เราจะมาลงคอร์ดดูซิวันนี้ผมจะวิ่งไปได้ทั้งหมดกี่กิโลเฮ้ยเรานับเป็นรอบดีกว่าดูนี้วันนี้จะวิ่งได้กี่รอบนะเดี๋ยวมาดูกันลงคอร์ดลงคอร์ดวิ่ง pace แปดได้ไหมไม่น่าได้ว่ะแต่จะต้องเร็วกว่านั้น เพราะคอร์ดมันสี่ร้อยอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกับสนามวันนี้ครับไปเดี๋ยวเราไป warm up ร่างกายกันก่อน สวัสดีครับทั้งสองคนสวัสดีครับ
เย
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับอะไรเนี่ย
้ น้องอ้อท้อไม่เป็น
ไม่อยู่กับอะไรเนี่ยหมายถึงว่าอยู่กับรองเท้าอะไร
อ้าว อ้าวโอ้โหเดี๋ยวไปใส่ตาตึกโป๊ะนะตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกโป๊ะเอาใหม่สามสี่
แอด
สวัสดีครับเราอยู่กับ
เราอยู่ วันนี้ Mizuno Rebellion Pro สาม
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่สามสี่เอาใหม่นะตื้อหนึ่งสองสามสี่นะอ่ะสามสี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ
เราอยู่กับอะไร
มิซูโน่อ้าว
Rebellion โอ้โห
โอ้ยเอาใหม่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 อ่ะตื้อ
เอา Mizuno ก่อนไหม
มิซูโน่ Wave Rebellion Pro สาม
โอเค Pro สาม
โอเคเอาใหม่นะสามสี่นะ สวัสดีคร
สวัสัดีคร
บ วันนี้อัยู่กับอะไร
บ
มิซูโน่
วันนี้เรา
โอ้ เอาใหม่เอาใหม่มิซูโน่
เพลงที่สี่นะ
อะไรกันเนี่ย
อิงพูดอิงพูด
ได้แต่อีกพูด
มิซูโน่ Wave Rebellion
Rebellion Pro สาม
โอเค
เอาเอาเบคเบคก่อนดีกว่า
เออเอาพี่
เออ
แล้วเดี๋ยวต่อไปเป็นอิง
เบส
โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย
วันนี้เราอยู่กับอะไร
้ มิซูโน่ Wave Rebellion
โต อันนี้จะครบมาราธอนแล้วใช่ไหมครับ ใกล้เลยใช่ไหมครับ โอ้ยคุณหมอไปไหนเนี่ย สวัสดีครับพี่ตัง โอ้ย เหนื่อยว่ะ ต้องบอกทุกคนนะ รองเท้าแม่งโคตรเด้งเลย คือเด้งจัดมากจริงๆ เด้งแบบ เด้งแบบสุดฤทธิ์อะ แต่แรงไม่ไหวไง เหนื่อย นี่แค่แบบ แค่มาวอร์มนะกูยังเหนื่อยแล้วเลย นับภาษาอะไรกับวิ่งลงคอร์ดปะ แม่งวอร์มร้อยเมตรกูเหนื่อยแล้วเนี่ย ไปไปไป ไปไหน สนุกดีออกน้ำไป
ครับลิลลี่แม็กกาเพิ่งมาครับ
นี่บอสของเรานะครับ วันนี้บอส
คนถ่ายนี่ยืนนิ่งเลยนะ
ช่างภาพ
อ๋อช่างภาพช่างภาพ
วันนี้ช่างภาพ คุณคุณทำอะไรฮะคุณทำอะไรครับ คือ เพิ่งเพิ่งดิวไง เดี๋ยวจะต้องไปวิ่งแปดร้อยไง แปดร้อยคือสองรอบใช่ไหมรอบบางสี่ร้อยใช่ปะคือ กูเหนื่อยแล้ว นี่แค่ดิวนะ เดี๋ยวบอกโค้ชก่อนดิวเสร็จแล้ว cool down เลยได้ไหม ยังไม่จบอีกก่อนเนี่ย โอ้ กูอ่ะดูโค้ชไหมอ่ะดูโค้ชดูโค้ช โน โค้ชก็คึกคึกจังเลยโค้ชอ่ะ ไปแล้ว
ลงไปอย่าอู้
แล้วไปด้วยกันไหมพี่
ไม่เจ็บลงไปเลย
ตึงน่องเลย สวัสดีครับคุณแจ๊คครับสวัสดีครับวันนี้เป็นไงบ้างกับเอ่อ
สวัสดีครับ
Mizuno Wave Rebellion Pro อันนี้ Pro อะไรเอ่ย
อันนี้ของผมโปโล ครับโปโลหน้าเขียว
Pro Low ครับเป็นไงบ้างไปลองวันนี้มา
ก็ เยี่ยมนะผมคือผมได้มีโอกาสลองมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ลองทั้งสองรุ่นอะไรเงี้ย อยากให้ได้ลองทั้งสองรุ่นจริง ๆ คือ เรามีตัว try on ไว้อยู่จำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็
ครับ
แล้วก็ทั้งสองรุ่นนี้เป็นตัวใหม่ ซึ่ง คนละสไตล์ต้องบอกว่าคนละสไตล์ไม่ใช่เป็นตัวที่แบบ top กับตัวรองนี้นะเป็นตัวที่แบบ
ครับ
แยกแยกกลุ่มกันอะนะแต่เป็นตัว top ทั้งคู่
อ่า
ผมอยากให้ลองมันดีดีมากจริงๆผมส่วนตัวผมนี่ติดใจมากโดยเฉพาะโปโลนะ
โอเค
ที่ใส่ใส่บ่อยมาก
ได้เลยครับแล้วจะลูกค้าจะซื้อของ Mizuno เนี่ยต้องมาที่ไหนบ้างตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับ
อ่าถ้าเป็น flagship ของเรานะครับ ก็มี สาม สาขาก็มีที่ Stadium One นะครับ แล้วก็เมกะบางนา แล้วก็สเปลนะครับ รวมไปถึงอ่าตามช็อปต่างๆของ Mizuno เนี่ยมีกระจาย
โอเค
อยู่ทุกที่ครับผม
ได้เลยครับขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงทุกคนเสร็จสิ้นการวิ่งของเราในวันนี้นะสนุกมากนะครับกับทาง Mizuno เนาะวันนี้เรามาลอง Mizuno Rebellion Pro สามเนาะมี Pro สามแล้วก็มีตัว Pro Low ทั้งสองตัวเนาะเป็นไงบ้างโอเคฝากทุกคนที่ดูคลิปนี้นะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้วิบวิววันนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องเราวิ่งไงอ้วนนะทั้งทางช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook และในช่องทาง TikTok นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามชมวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นคอร์ดแปดร้อยนะครับ ไปคอร์ดแปดร้อยคูณไปไปดูแปดร้อยแปดร้อยคูณห้านะครับเรา
แปดร้อยคูณห้าครับ แปดร้อยคูณห้านะครับ
อ่า ก็ตอนนี้เป็นแปดร้อยคูณห้า
แปดร้อยคูณห้า
ระวังหลังครับระวังหลัง ระวังหลังนะครับ โอเค
ชิดขวาชิดขวา
ไปครบแล้วยังครับ
ครบแล้วครบแล้ว
โอเค
ไปไหนไปไหน
กลับบ้านครับ
ไปไหนกูรู้แล้ว คุณรู้ไปไหน คุณคุณรู้แม่งวิ่งหนีแม่งวิ่งหนี